สวัสดีครับวันนี้เราได้หมวกสมัยสงครามโลกมาเป็นหมวกเหล็ก หมวกเหล็กของแท้ จะมาลองยิงด้วย เก้า มม พี สามหกห้า นะครับ ว่ามันจะเข้าไหม นะครับกับลูกกระสุน เก้า มม นะครับ นี่กับหมวกเหล็กว่ามันจะทะลุไหมนะครับ คิดว่ามันจะทะลุไหมหมวกเหล็กทหาร
ผมว่าน่าจะไม่ทะลุครับ
นะเพราะมันเป็นหมวกเหล็ก มันจะทรงโค้งนะครับเดี๋ยวเราลองยิงแบบโค้งมันน่าจะผมว่าน่าจะฉลับขึ้น เดี๋ยวมาตั้งลองยิงดู นะครับตามมาครับ นะครับเราจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เดี๋ยว นี่ครับตั้งไว้นี่เลย ลงยันก่อน นี่นะครับบรรจุ เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปืนเคลียร์ครับ บรรจุสี่นัดนะครับ เคลียร์หมดแล้วนะครับตรงนี้ไม่มีคนนะครับเช็คหมดแล้วเพราะมันเป็นป่า เป็นที่ส่วนบุคคล นะครับเอาครับมาลองยิงดู กับ หมวกเหล็กทหาร นะครับสี่นัดเคลียร์นะครับ เคลียร์เป็นกัน โอ้โหเสียงดังมากครับ เดี๋ยวเข้าซองครับ เดี๋ยวมาดูครับเอาเป็นยัง คิดว่าไงครับคิดว่าทะลุไหม
ผิด
คาดครับผม ทะลุครับ โอ้โหรูใหญ่มากเลย นี่นะครับ หนึ่งลูกอันนี้น่าจะเข้าสองลูก แต่ไม่ทะลุข้างหลังนะครับข้างในเป็นอย่างนี้ ข้างในมันรูเลยนะครับหัวข้างในก็แตก แต่ไม่แต่ไม่เห็นหัวกระสุน ไม่มีหัวกระสุน โอ้โหทะลุนะครับผม เฮ้ยถ้าเกิดเรายิงฉลับเนี่ยมันจะ เป็นยังไงลองยิงดูไหม
ครับ
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ลองยิงแบบฉลับดูมุมฉลับมันน่าจะไม่เข้าผมว่า ต้องวางไงวะ นี่ ลองไว้ก่อน เนี่ย เล็งมุมฉลับนะครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบ นี่เราบรรจุแค่สองนัดก็พอ สองนัดก็พอนะครับ เสียงมันดังไป เนี่ยนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ ครับสองนัดบรรจุนะครับ พร้อมยังครับ
พร้อมไหมครับ
สองนัดนะครับแบบยิงแบบมุมฉลับดู ทะลุครับ ไม่รอดครับ นึกว่าหมวกเหล็กจะกันได้ ถ้าเป็นของจริงก็เละ โอ้โหเดี๋ยวมาดูเศษกระสุนนะครับ เศษกระสุนมีเลย เจอไปเลย อุ๊ร้อนร้อน มันปะทะครับเป็นเศษปอก นี่นะครับ ทดสอบดูแล้วนะครับ หมวกเหล็กกันกระสุน แต่ไม่สามารถกันได้นะครับทะลุเหมือนเดิมทะลุทุกรูด้วยนะครับ การทดลองเราก็เห็นผลแล้วครับว่ามันกันไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ นี่ครับ แต่สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสรุปแล้วหมวกเหล็กนี่กันกระสุนเก้ามอมอไม่ได้ครับเจาะทะลุ ยังไงก็คลิปหน้าก็มาชมกันใหม่ว่าเราจะเอาอะไรมายิงดู ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ